โรงพยาบาลบ้านฉาง เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ F1 ขนาด 120 เตียง อยู่ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลพลา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง รับผิดชอบ 3 ตำบล 20 หมู่บ้าน มีประชากรในเครือข่ายมากกว่า 79,000 คน ปัจจุบันบริหารโดยนายแพทย์สุรชัย คำภักดี ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลอันเป็นที่รักของชุมชน มีพันธกิจในการพัฒนาศักยภาพและการบริการของบุคลากร ให้ครอบคลุมการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค และเป็นองค์กรที่ร่วมตอบสนองต่อภาวะโรคติดเชื้ออุบัติใหม่หรืออุบัติซ้ำที่มาจากท่าอากาศยานอุตภเปา โรงพยาบาลบ้านฉางให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพบริการอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งมั่นปรับปรุงทั้งโครงสร้างและสภาพแวดล้อมให้สะอาด สวยงาม ทันสมัยและได้มาตรฐาน เพื่ออำนวยความสะดวกสบายและสร้างบรรยากาศที่ดีที่สุดแก่ผู้มารับบริการ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาแผนกผู้ป่วยนอก แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน หรือแผนกผู้ป่วยใน ให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที และยังสะท้อนถึงความตั้งใจจริงของโรงพยาบาลบ้านฉาง ในการเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพที่ได้มาตรฐานสำหรับผู้รับบริการทั้งในและนอกเขต โรงพยาบาลบ้านฉาง มีความโดดเด่นด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติด โดยเปิดบริการมินิธัญรักษ์รองรับผู้ป่วยจำนวน 30 เตียงและ 200 เตียง พร้อมทั้งได้รับรางวัลการันตีคุณภาพการให้บริการหลายรางวัล เป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการดูแลผู้ป่วยอย่างมีมาตรฐานและมีมนุษยธรรม ปรับปรุงห้องพักผู้ป่วยพิเศษจำนวน 8 ห้อง ห้องพิเศษรวมและห้องพิเศษสงฆ์อาพาธให้มีความสวยงามสะอาดและทันสมัย ภายใต้บรรยากาศที่เอื้อต่อการพักฟื้นของผู้ป่วย มีห้องน้ำที่สุขภัณฑ์ได้มาตรฐานโรงพยาบาลพร้อมใช้งาน 100% ปรับปรุงบ้านพักเพื่อเอื้อต่อการพักผ่อนของบุคลากร เปิด fitness center ส่งเสริมการออกกำลังกายของบุคลากรและผู้รับบริการ ติดตั้ง solar rooftop ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด ลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในระยะยาว ติดตั้งระบบเติมอากาศและฟอกอากาศ เพื่อยกระดับคุณภาพอากาศภายในอาคาร ให้กลายเป็นวอร์ดปลอดฝุ่น ป้องกันความเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเดินหายใจจากปัญหาฝุ่น PM 2.5 และเชื้อไวรัสต่างๆ จัดการบ่อบำบัดน้ำเสียให้มีประสิทธิภาพ รวมถึงการจัดวางถังดับเพลิงในจุดที่เหมาะสม และพร้อมใช้งานตลอดเวลา โดยโรงพยาบาลบ้านฉาง ได้รับรางวัล Green and Clean Hospital เป็นโรงพยาบาลสีเขียวและสะอาด รับโล่รางวัลการจัดบริการอาชีวอนามัยและเวชกรรมสิ่งแวดล้อมสำหรับโรงพยาบาลชุมชนระดับดีเด่น รับโล่เชิดชูเกียรตินักพัฒนาบ้านฉางบ้านฉันจากท่านนายอำเภอบ้านฉาง มีการเปิดคลินิกเฉพาะทางในหลากหลายสาขา เพื่อขยายการให้บริการด้านสุขภาพให้ครอบคลุม และสามารถเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มอย่างทั่วถึง สามารถติดตามอาการและปรับการรักษาของผู้ป่วยได้อย่างต่อเนื่องและเหมาะสม ทั้งนี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ลดความแออัดของโรงพยาบาล และส่งเสริมการดูแลสุขภาพเชิงรุกในระดับชุมชน โดยมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน โดยสอดคล้องกับแนวคิดของ Wellness Hospital ที่มุ่งเน้นการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม การดูแลแบบบูรณาการเพื่อสร้างระบบบริการสุขภาพที่ยั่งยืนในระยะยาว มีการปรับปรุงระบบ HIS ของโรงพยาบาลเป็น HOSxP และ IPD Paperless และมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและสารสนเทศมาประกอบใช้กับการบริการ เพื่อประสิทธิภาพการรักษาที่ถูกต้อง รวดเร็ว แม่นยำ แก่บุคลากรและผู้มารับบริการ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่การพัฒนาโรงพยาบาลเป็น Smart Hospital ที่สามารถนำเอาเทคโนโลยีช่วยลดภาระงานของบุคลากร และเพิ่มคุณภาพในการให้บริการแก่ผู้ป่วยในทุกขั้นตอนได้อย่างยั่งยืน โดยโรงพยาบาลบ้านฉาง ได้รับรางวัลโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชร The Best ในปี 2567 และผ่านการประเมินโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชรจำนวน 834 คะแนนในปี 2568 พร้อมทั้งผ่านการประเมินคุณภาพในโรงพยาบาล NQA Plus ระยะการรับรอง 2 ปี จากกองการพยาบาลสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เรามีแพทย์เฉพาะทาง ด้านกุมารเวชศาสตร์ อาชีวเวชศาสตร์ และอายุรศาสตร์ มีบุคลากรที่พร้อมให้บริการจำนวน 294 คน แบ่งเป็นวิชาชีพดังนี้ ด้านประสิทธิภาพการให้บริการมีผลลัพธ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของประชาชนต่อคุณภาพและมาตรฐานการรักษา ตลอดจนแสดงถึงความมุ่งมั่นของโรงพยาบาลในการยกระดับบริการสาธารณสุขให้ครอบคลุมอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ในการเป็นโรงพยาบาลอันเป็นที่รักของชุมชนได้อย่างแท้จริง